อสม.นักสร้างสุขภาพแห่งแผ่นดิน สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพในช่องเพจก็ป้าปอเจ้าเรื่องอสม.ค่ะ อสม.ตอนนี้ชื่อเสียงขจรกระจายไปไกลเลยนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็จะมาพูดคุยยกย่องเชิดชูเกียรติ แล้วก็เล่าถึงประวัติผลงานของอสม.นะคะ และสังคมไทยก็ยอมรับรวมทั้งสังคมโลกด้วยนะคะ ยกย่องเชิดชูอสม.ของเรา เห็นคุณค่าโดยเฉพาะในช่วงโควิด-19 อสม.ก็ได้สร้างผลงานอันโดดเด่นนะคะ ความเป็นอสม.นี้มีมามากกว่า 43 ปีแล้วนะคะ อสม.เริ่มมีตั้งแต่ปี 2520 ปีแรกที่มีการก่อตั้งก่อเกิดอสม.ขึ้นในประเทศไทย อันนี้ก็เป็นแนวคิดอันชาญฉลาดของปูชนียบุคคลทางด้านการแพทย์ทางด้านสาธารณสุขของไทยจำนวนหลายท่านเลยนะคะ โดยเฉพาะนายแพทย์อมรนนทสุต ซึ่งท่านถึงแก่กรรมไปแล้วนะคะ ในวงการแพทย์และทางสาธารณสุขก็ได้สร้างอสม.มาคู่กับการสาธารณสุขมูลฐานนะคะ ในตอนเริ่มต้นคือ Primary Health Care ใช้แนวคิดสร้างนำซ่อม พัฒนาเพื่อให้ชุมชนเพื่อให้ประชาชนสามารถพึ่งตัวเองได้ ความหมายที่แท้จริงของคำว่าอสม.หรืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ในยุคเริ่มแรกก็คืออาสาสมัครที่จะมาดูแลคนในครอบครัว คนในชุมชน หรือเพื่อนบ้านในลักษณะของความเอื้ออาทร เป็นเครือญาติ ด้วยเหตุนี้อสม.จึงสามารถที่จะอยู่ยั้งยืนยงก็คือดูแลญาติตัวเอง มีความสุขแล้วก็ทำได้ เพราะว่าไม่ได้ใช้พลังอะไรเยอะแยะมากมาย เราดูแลเขาด้วยความเป็นห่วง เราหาสิ่งดีๆมาให้เขา ซึ่งณวันนี้ก็มีอสม.ถึง 1,040,000 คนทั่วประเทศเลยนะคะ ซึ่งกลายเป็นฐานรากที่สำคัญของด้านสุขภาพของประเทศไทย เป็นที่ยอมรับของคนไทยแล้วก็คนทั่วโลก เป็นพลังสำคัญทั้งในยามปกติและในยามที่มีภาวะวิกฤต เป็นกองทัพนักสร้างสุขภาพที่สังคมไทยภาคภูมิใจได้สร้างผลงานไว้มากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านโภชนาการเด็ก ด้านพัฒนาการเด็ก แก้ไขปัญหาเด็กขาดสารอาหาร จากเดิมที่เคยขาดสารอาหาร49%ตอนนี้ลดลงเหลือเพียง8%ภายใน 7-8 ปี อดีตก็เคยเป็นผู้ ควบคุมโรคโปลิโอ ควบคุมโรคไข้เลือดออก ควบคุมโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดัน รวมทั้งการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมลดเสี่ยงลดอ้วน โรคและภัยสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาภัยธรรมชาติ อย่างเช่น น้ำท่วมไฟไหม้ หรือว่าสึนามิ และล่าสุดที่สำคัญมากก็คือ อสม.เคาะประตูบ้านต้านโควิดค่ะ ประเทศไทยสามารถควบคุมโรคในระลอกที่1ได้ เพราะว่ามีอสม.เป็นหูเป็นตาอยู่ทุกพื้นที่ของหมู่บ้านชุมชนนะคะ ใครไปไหนมาไหนเราสามารถรู้ได้ แล้วก็สามารถคัดกรองเป็นหูเป็นตาช่วยกันเฝ้าระวัง จนประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อโควิด-19 น้อยที่สุดในแถบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นผลงานที่ดี ตอนนี้มีการระบาดระลอก2แล้ว อสม.ก็ทำงานอย่างเข้มข้น ต้องขอบคุณอสม.ทั่วประเทศเลยนะคะเป็นกำลังหลักที่สำคัญแล้วก็สามารถควบคุมโรคได้นะคะเป็นยังไงคะอสม.ของเรามีความภาคภูมิใจไหมคะองค์การอนามัยโลกก็เขียนเอกสารชื่นชมยินดีเลยนะคะสำหรับประเทศไทยก็ขอบคุณเลยนะคะสำหรับป้าปอก็ขอบคุณอสม.ทุกท่านเลยนะคะที่ช่วยควบคุมโรคแล้วก็เป็นหน่วยกล้าหาญที่จะไปควบคุมว่าคนนี้มาจากต่างจังหวัดนะไปวัดไข้ซะหน่อยแบบนี้ค่ะถ้าไม่มีอสม.หมอก็ไม่สามารถที่จะลงไปทุกพื้นที่ได้ค่ะเราทำงานร่วมกันอย่างแน่นแฟ้นแล้วก็เข้าใจกันนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็ขอชื่นชมอสม.ทุกท่านนะคะสู้ๆต่อไปนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็จะก้าวเดินไปด้วยกันค่ะสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ